สวัสดีครับสำหรับคลิปที่ 3 นะครับ เราก็จะ มาเขียน PHP นะครับ สคริปต์เพื่อ นำข้อมูลนะฮะที่ได้จากการป้อนโดยผู้ใช้นะครับ มาทำการ update ข้อมูลเดิมที่มีอยู่นะฮะ ใน คลิปแรกเนี่ยเราเพิ่มลิงก์นะครับเพิ่มลิงก์แก้ไขนะครับ แล้วเราก็ แสดงหน้ากากนะครับแสดง control เหล่านี้นะครับสำหรับคลิปที่2เนี่ยเราทำการดึงค่า ตัวแปร ID นะฮะมา query ใน database นะครับ แล้วก็แสดงผล ของข้อมูลนะฮะภายใน control นะฮะ นะครับ สำหรับคลิปที่3นะครับเราก็จะทำการ ยินยอมให้ผู้ใช้นะฮะแก้ไขข้อมูลภายในช่องกรอกข้อมูล แล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไป update ลงใน Database อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ redirect นะฮะ redirect ก็คือส่งต่อหน้าเว็บเพจนี้กลับไปยัง หน้าที่ PHP select ก็คือหน้าแสดง รายการของนักเรียนนะครับ วิธีการนะฮะเราจะกลับมาเปิดไฟล์ std edit นะครับ student edit อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอย่อโค้ดก่อนนะ แบบนี้นะครับ นะฮะ สำหรับ เงื่อนไขตรวจสอบนะครับ if ตัวแปร id เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ว่างนะครับก็ทำการ query ก็คือถ้าเกิดตัวแปร id เนี่ยมันมีตัวเลขหรือมีค่าข้อมูลอยู่ในนั้นนะครับ ตัวแปร id ก็ได้จากการ get ตัวแปร xid นะที่มันจะปรากฏ บน เว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะฮะ สมมติเลือกคนที่ 7 นะครับ เห็นไหม xid เท่ากับ 7 ก็จะดึงวยารัตน์มาให้ นะครับ แต่หากว่าเรา คลิก ปุ่ม save นะครับ ถ้าเราคลิกปุ่ม save ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ข้อมูลก็จะ ไม่ปรากฏอยู่ในช่องกรอกข้อมูลนะครับ แต่จะไปปรากฏอยู่บนใน address bar นะครับ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ดูจากโค้ดนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่า เมื่อเราคลิก submit นะฮะ เพราะมันเป็นปุ่ม submit นะครับ หรือคุณจะใช้ button แล้วก็ใช้ JavaScript ตรวจสอบ แล้วก็ submit form เอาเองก็ได้นะครับ นะฮะ พอมัน submit ไปแล้วเนี่ยตัวแปร xid เนี่ยมันไม่ปรากฏอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ xid ไม่มีนะฮะ พอ xid ไม่ปรากฏเนี่ย มันก็ถือว่าตัวแปร id ของ PHP เนี่ยโค้ดภายในเองถือว่าว่างลง ในเมื่อมันว่างก็จะ ไม่ทำงานในบล็อกในบรรทัดที่ 890 อันนี้นะครับ ดังนั้น เราจะ สร้างโค้ดตรวจสอบอีกชุดหนึ่งนะครับ else if นะครับ ตรวจสอบว่ามีการคลิกปุ่ม submit แล้วหรือยังนะฮะ else if นะฮะวงเล็บเปิดนะครับ not empty วงเล็บเปิด string underscore get แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปีกา นะฮะหมายความว่าถ้าเกิด มีการคลิกปุ่ม submit นะฮะ เนื่องจากฟอร์มนี้มันทำได้ที่ submit คือจะทำการส่งไป แต่ว่ามันจะส่งแบบไหนนะมันก็จะส่งตาม method get นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะตรวจสอบว่า มีการส่งแบบ get มาแล้วหรือยังนะครับ ถ้าส่งแล้วนะฮะก็แสดงข้อความว่า ส่งแบบ get มาแล้วนะครับ แล้วก็ลองรันดูนะครับ back กลับไปนิดนึงนะครับ F5 นะครับ ลองคลิก save นะครับนะฮะก็ จะแสดงข้อความในส่วนนี้ฮะส่งแบบ get มาแล้วนะฮะ แต่เราไม่ใช่ข้อความนี้นะฮะเอาไว้ออกไปก่อน ทิ้งเลยก็ได้นะฮะ เริ่มจากนะฮะเมื่อส่งแบบ get นะครับ เราก็จะสร้างตัวแปรมารับค่าเหล่านี้นะครับ ก็คือ รับค่า id นะฮะของ hidden input type hidden นะ first name fnln นะครับของ text ทั้งสองอัน แล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็หมายเหตุนะครับ นะ ตัวแปร UID นะครับนะฮะตั้งให้ต่างเฉยๆครับ ไม่มีอะไรนะครับ UID string underscore get นะครับ แล้วก็ bracket แล้วก็ id แบบนี้นะฮะ string u first name fn นะครับ string underscore get นะฮะ ชื่อ คือ fn อันนี้ เห็นไหมฮะถัดไปเป็น ln string นะครับ ถัดไป u birthday นะฮะ ubd นะฮะ bd เล็กหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน bd เล็กนะครับ ถ้าส่ง bd เล็กรับก็เป็น ก็ต้องรับตัวแปร bd เล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ unote เท่ากับ string underscore get note นะครับโน้ตแบบนี้ จากนั้นนะฮะ สร้างตัวแปรตัวนึงนะครับเป็นตัวแปร sql ผมตั้งว่า sql update กันแล้วกันนะครับ ภายในตัวแปร sql นะฮะ ใส่คำสั่งภาษา sql นะครับ update table name นะฮะ table name คือ update table name student นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง ถัดไปนะครับ set นะฮะ set แปลว่ากำหนดค่า ทีนี้กำหนดค่าให้กับ field นะครับ field แรกคือ first name นะครับ เท่ากับ นะเท่ากับนะฮะตามด้วย single quote นะครับ single quote อันแรกก่อนแล้วก็ตามด้วย ตัวแปร ufn นะครับ แบบนี้นะฮะ แต่นี่คือเราถ้าเราจะ update เนี่ยเราก็ต้อง update ทั้งหมดนะครับเพราะว่า เราจะ update แบบง่ายนะครับก็ user ป้อนอะไรมาก็แล้วแต่นะฮะเราก็ update เลยนะครับหรือไม่ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเขียนโค้ดขึ้นมาตรวจสอบนะฮะว่า มี field ไหนที่เปลี่ยนไปจากเดิมหรือว่า change ไปจากเดิมเราค่อย update ที่ field นั้นอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ผมขอ เขียนสคริปต์อย่างง่ายนะครับ นะฮะ update table student นะฮะ set field name ชื่อ first name เท่ากับนะฮะเท่ากับ ufn แบบนี้นะฮะแล้วก็ ป้อน single quote ครอบเอาไว้แล้วก็คอมมาทางด้านล่างนะครับ ยังไม่หมดนะฮะ อันนี้ผมเคาะ space bar ไว้1หรือ2ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะต่อโค้ดนะครับเราจะทำทุก field นะฮะผมจะใช้ string sql dot เท่ากับนะฮะ เพื่อเชื่อม จากโค้ดบรรทัดบนนะฮะ มันจะได้โค้ดจะได้ดูสั้นลงนะครับดูเป็นคอลัมน์ คอมมาแล้วตามด้วย field ที่2คือ last name เท่ากับ นะฮะ เปิด single quote ตามด้วย string u ln นะครับแล้วก็ single quote ปิดแล้วตามด้วยคอมมานะครับเพื่อที่จะไปทำงานกับคอลัมน์ต่อไปนะฮะ ตัวแปรนะฮะ sql update dot เท่ากับ นะฮะ last name แล้วต่อไป birth date นะครับ field ชื่อ birth date birth birth date เท่ากับ เปิด single quote นะครับ string underscore String u แล้วก็ bd นะครับ แล้วก็ comma นะฮะ เว้นวรรคนิดนึงนะครับ แล้วก็ note นะ string sql update dot เท่ากับนะฮะ note เท่ากับเปิด single quote แล้วก็ string u note นะฮะ นะฮะยังไม่หมดนะครับ มี เงื่อนไขที่เราจะต้องระบุนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ระบุตรงนี้เนี่ยก็ มันจะ update ทีเดียวทั้ง table เลยนะครับทำให้ทุก field ทุกคอลัมน์เนี่ย มีค่าตามที่เราใส่ไปในตัวแปร นะฮะ ดังนั้นนะฮะเราจะใส่ คำสั่งที่สำคัญก็คือคำสั่งระบุเงื่อนไขนะว่าให้ไป update ใน primary key ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ where id เท่ากับนะครับ เปิด single quote นะครับ แล้วก็ string u id นะฮะ แล้วก็ single quote ปิด โอเค นะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลอง echo ออกมาดูก็ได้นะครับ string sql update นะฮะ ตอนนี้มันยังไม่ update จริงๆนะฮะเพราะว่า เรา สมมติ เพิ่มข้อมูลตรงนี้เข้าไป คลิกปุ๊บ update student set first name เท่ากับนี้เห็นไหมครับวยรัตน์ last name เท่ากับคงดี birth date เป็นแบบนี้ note เท่ากับ fff where id เท่ากับ 7 นะฮะ ก็ไม่น่าจะ error เนาะ ไม่เป็นไร error ก็แก้กันไป จากนั้นนะฮะ เราใช้คำสั่ง mysql query คำสั่ง query ตัวแปร string sql update อันนี้เองนะฮะ นะครับ แล้วผมสร้างตัวแปร สมมติตัวแปร n นะฮะเท่ากับ เราจะทำการตรวจสอบนะครับว่า เราได้ query ข้อมูลไปเนี่ยมันสำเร็จไหมถ้าเกิดมันสำเร็จเนี่ยมันจะคืนค่ามาให้เรา จำนวนหนึ่งแถวนะฮะเพราะว่าคุณ update ข้อมูลของนักเรียน เพียง record เดียวเท่านั้นเอง แถวเดียวเท่านั้นเองนะครับวิธีการนะฮะก็คือใช้คำสั่ง mysql effect Rows นะฮะ affected row นะฮะ วงเล็บเปิดปิด นะครับ ก็คือจำนวนแถวที่ได้ทำงานไปเนี่ยก็จะเก็บเอาไปไว้ในตัวแปร n อันนี้ นะครับ if ตัวแปร n นะครับ if string n นั้นมากกว่า 0 นะครับ ให้ทำอะไร นะครับ ให้ทำการ header วงเล็บเปิด location นะครับ location colon ไฟล์ที่เราต้องการให้ไปแสดงก็คือเป็นตารางรายชื่อนักเรียนนะครับ php_select_1.php นะครับ แล้วก็ปิดแบบนี้ นะก็น่าจะได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลองรันดู นะครับ สมมติว่า เอาคนสุดท้ายเนี่ยแหละครับ แก้ไขนะฮะ นะใส่ hello Yahoo นะฮะ คลิก save นะครับ โอเคนะฮะ ก็ชื่อ ของนักเรียนคนสุดท้ายนะก็จะมี hello มี Yahoo มี ฟอกดติดไปด้วยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการแก้ไขข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ